โอเคเนาะ ข้อนี้ก็เป็นบทของจำนวนจริง เรื่องทฤษฎีบทเศษเหลือนะ เขียนเอานะ โอเคป่ะ คือว่า เขาบอกว่าไอ้ x ลบ a เนี่ย มันไปหารพจน์นี้แล้วเหลือเศษสี่ แล้วเขาถามผลบวกของค่า a ทั้งหมดที่สอดคล้อง โอเค คืออ่าเดี๋ยวพี่จะบอกความหมายก่อน คือโดยปกติเนี่ย ถ้า x ลบ a เนี่ย แล้วพจน์นี้คือ px ใช่ไหม px นะ อ่ะ สมมุติให้มันเป็น px ถ้า x ลบ a หาร px ลงตัวเนี่ย เขาจะเขียนว่า pa เท่ากับศูนย์ คือตรงเนี้ยก็คือตัวนี้ โอเค ส่วนศูนย์เนี่ยก็คือเศษ โอเคป่ะ ดังนั้นในข้อเนี้ยมันหารลงตัวไหม ไม่ลงใช่ป่ะ มันมีเศษใช่ไหม แล้วก็เขียนว่า p a เท่ากับสี่ โอเคไหม เพราะว่าสี่เนี่ยคือเศษ โอเคป่ะ ถ้า pa เท่ากับสี่ ก็คือการแทนค่า x ด้วย a นั่นแหละ โอเคป่ะ แทนค่า x ด้วย a พี่ก็จะแทนลงไปเป็น a กำลังสามบวก สอง a กำลังสองลบ ห้า a ลบสองเนี่ย มันจะต้องเท่ากับสี่ โอเคไหม ดังนั้น a กำลังสามลบ สอง a กำลังสองลบ ห้า a ลบหกเนี่ยต้องเท่ากับศูนย์ โอเค ทีนี้เราก็ต้องหาค่า a ออกมา แต่ทีนี้มันเป็นกำลังสาม พี่ก็จะทำการหารสังเคราะห์ก่อน โอเค หารสังเคราะห์ ก็เอาสัมประสิทธิ์มาก็เป็นหนึ่งลบสองลบห้าแล้วก็หกเนาะ อ่า แล้วก็หารสังเคราะห์ พี่ก็จะเลือกมาตัวหนึ่ง อ่ะ พี่ก็เลือกลบหนึ่งแล้วกัน อ่ะ ลบหนึ่ง ตัวนี้ใส่ศูนย์ใส่หนึ่ง ลบหนึ่งเจอหนึ่งเป็นหนึ่ง เอ้ย ลบหนึ่งสิ แล้วตรงนี้บวกกันก็เป็นลบสามเนาะ ลบหนึ่งเจอลบสามก็เป็นสาม ลบห้าเจอ เออ บวกกับสามก็เป็นลบสอง ลบสองกับลบหนึ่งมันเป็นสองก็ไม่ได้เนาะ โอเค ก็ต้องเปลี่ยนตัว เป็นตัวอื่น อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ ตรงนี้มันต้องเป็นลบหก ดังนั้น มันก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ ลบสอง ถูกปะ
ลบสอง
โอ้ย
ไม่ได้
อีบ้า มันต้องเป็นบวกสอง กูอะไรของ
โอ้เจ๊
อะไรของพี่เนี่ยฮะ อะไรของพี่เนี่ยฮะ เอาใหม่ เอาใหม่ ใจเย็น ใจเย็นนะแอม พี่ sorry แล้วพี่ลอกโจทย์มาผิด โอเค มันต้องเป็น เอ่อ ถูกแล้วเนาะ ถูกแล้วนะ โอเค ถูกแล้ว ก็เป็นหนึ่ง สอง ลบห้า หก ลบหกเนาะ อ่ะ ใส่ลบหนึ่งก็เป็นศูนย์ ใส่หนึ่ง ลบหนึ่งเจอหนึ่งก็เป็นลบหนึ่ง บวกกันก็เหลือหนึ่ง ลบหนึ่งเจอลบหนึ่งก็เป็นลบหนึ่ง อันนี้บวกกันได้เป็นลบหก ลบหกเจอลบหนึ่งก็กลายเป็นหก ลบหกบวกหกก็เป็นศูนย์ อ่ะ แสดงว่าไอ้ลบหนึ่งเนี่ยใช้ได้ ดังนั้นเวลาเราจะเขียนน่ะ เราก็ต้องเขียนเป็น x บวกหนึ่ง ก็คือกลับเครื่องหมาย โอเคป่ะ ตรงนี้ถึงจะเป็นตัวประกอบ โอเคป่ะ ทีนี้เราก็ได้แล้วว่า x ลบหนึ่ง เอ้ย x บวกหนึ่ง แล้วก็มีอะไรอีกตรงนี้ ก็เป็น x กำลังสองบวก x แล้วก็ลบหก ถูกไหม อ่ะ ก็จะได้สองอันนี้ออกมา แล้วอันนี้เราก็มาแยกได้อีกทีหนึ่ง ได้เป็น x
บวกสามกับ x ลบสอง
บวกสามกับ x บวกอ่ะ ลบสอง โอเค โอ้จะเขียน
เฮ้ย
x ก็ผิดอ่ะมันต้องเขียนเป็น a ป่ะเพราะเราใช้ a โอเค
ใช่ใช้เป็น A
ต้องเป็น a เนาะ ติดไงติดนิสัยไงแต่มันต้องเขียนให้ถูกเนาะ x a a แล้วก็ a ลบหกแล้วก็อันนี้เป็น a ลบสามกับ a ลบสองดังนั้น a ที่เป็นไปได้เนี่ยก็จะมีลบหนึ่งลบสามแล้วก็สองเนาะ ดังนั้นค่า a ที่บวกกันได้ทั้งหมดเนี่ยบวกกันได้เท่าไหร่สองตัวนี้ลบสี่เจอกับสองก็เป็นลบสองตอบข้อสองโอเค
มันจะมีน้องบางคนใช่ไหม
มีใคร มีคิด
แม่งตั้งหารเลยอะ
ตั้งหารยังไงวะ
แบบว่า x ลบ a แล้วก็ขีดส่วนยาวๆแล้วก็ต่อด้วยพหุนามข้างล่างอะ
ยังไงวะ
นึกออกปะ
x ลบ a
แล้วก็ส่วน อย่างเงี้ย น้องบางคนอะแม่งเขียนแบบอย่างเงี้ย
อ๋อ
เหมือนเคยเห็นใครเขียนไม่รู้ x ลบ a เงี้ยแล้วมันก็หารอย่างเงี้ย
จริงปะเนี่ย
x กำลังสาม
เอ้ย อันนี้มึงควรไปดูพี่ส่ายพูดใหม่นะโอเคป่ะ โอเคไหมถ้าถึงขั้นนี้แล้วโอเคไหมโอเค